เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าการนำเสนอเรื่องราวความรักไปจนถึงเนื้อหา สิบแปด บวก หรือว่าคอนเทนต์ทางเพศบนวิดีโอเกมเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง และมีต้นกำเนิดแบบไหนกว่าจะเดินทางพัฒนามาจนถึงปัจจุบัน เราเชื่อว่าหลายคนนะครับน่าจะเคยตั้งคำถามนี้ เพราะว่าหากจะบอกว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรานั้นอยู่รอดมาได้ด้วยสิ่งที่เรียกกันว่าความรักเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เรื่องเกินเลยไปนัก สิ่งที่เราเรียกว่าความรักนะครับ ถือว่าเป็นหลักแนวคิดสำคัญที่ทำให้พวกเราเนี่ยปกป้องดูแลฟูมฟักเพื่อนร่วมโลก หรือว่าคนรอบข้าง ซึ่งนับว่าเป็นส่วนสำคัญในการหล่อหลอมรูปแบบชีวิตของมนุษยชาติขึ้นมา แน่นอนว่านอกจากความรักแล้ว เรื่องของเซ็กส์หรือว่าเรื่องเพศเนี่ยก็นับว่าเป็นอีกพลังสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมมนุษย์ ทั้งความรักและก็เซ็กส์เนี่ยต่างก็เปรียบเสมือนสองด้านในเหรียญเดียว ที่แม้จะแตกต่างแต่ก็ยากจะแยกออกจากกันได้ ผู้สร้างสรรค์สื่อทั้งหลายต่างก็ให้ความสนใจทั้งสองหัวข้อมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่อดีตกาล ไม่ว่าจะเป็นบทเพลง บทกวี นิยาย และก็ภาพยนตร์ แนวคิดในมุมมองของความรักหลากรูปแบบถูกยกขึ้นมานำเสนอและก็ถกเถียง จนเรียกได้ว่าแนวคิดด้านความรักของมนุษย์เรามีวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง ในสื่อสมัยใหม่อย่างวิดีโอเกม การนำเสนอเนื้อหาด้านความรักและก็เรื่องเพศนั้นได้ผ่านการขัดเกลาและก็ผ่านการเดินทางมาอย่างยาวนาน จากเนื้อหาเรียบง่ายอย่างพระเอกผู้ฝ่าอุปสรรคเพื่อไปช่วยเจ้าหญิง มาจนถึงวิดีโอเกมที่นำเสนอความรักความสัมพันธ์มากมายหลายรูปแบบ ที่ไม่ใช่ความรักง่ายๆแบบไร้เงื่อนไข มีทั้งเกมที่ไปสำรวจความเจ็บปวดในความรัก การหย่าร้าง บาดแผลจากความสัมพันธ์ หรือประเด็นซับซ้อนอื่นๆในความรักของเหล่ามนุษย์ด้วยกัน ขณะเดียวกันวิดีโอเกมวิวัฒนาการมาจนถึงวันที่มีการนำเสนอความหลากหลายทางเพศ ทั้งคู่รักเพศเดียวกัน คู่รักข้ามสายพันธุ์ หรือบุกสู่พรมแดนใหม่กับความรักในโลกเสมือน หรือดินแดนแบบ virtual บนโลกอินเทอร์เน็ต คงจะเป็นเรื่องยากพอสมควรหากเราจะย้อนกลับไปถึงจุดกำเนิดว่าความรักนั้นมีต้นกำเนิดอยู่ที่ไหน แต่หากเราเอาคำว่าความรักในมุมมองที่คนสมัยใหม่คุ้นเคยกัน เช่น ความรักแบบหนุ่มสาว หรือว่าความรักแบบโรแมนติกที่บางครั้งก็ถูกระบุไว้เป็นความรักแนวเพ้อฝันเนี่ย แนวความคิดดังกล่าวเริ่มปรากฏขึ้นในช่วงยุคกลางในแถบพื้นที่เมดิเตอร์เรเนียน โดยกำเนิดขึ้นท่ามกลางวัฒนธรรมของชาวละตินและชาวอาหรับ ก่อนที่จะกระจายเข้าสู่ยุโรปในช่วงยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการหรือว่ายุคเรเนซองส์ ที่มีกวีชื่อดังอย่างวิลเลียมเชคสเปียร์พาเรื่องรักโรแมนติกสร้างชื่อข้ามกาลเวลามาจนถึงยุคเรา การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวทำให้ค่านิยมของความรักได้เปลี่ยนไป เพราะว่ายุคก่อนหน้านั้นเนี่ยความรักของคนคู่หนึ่งจะไม่ใช่เรื่องของรักแรกพบที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เป็นเรื่องที่ผ่านการวางแผนและก็จัดการของญาติผู้ใหญ่และก็ครอบครัว ที่มาตัดสินใจว่าหนุ่มสาวคู่ไหนควรจะแต่งงานกัน นั่นก็เพื่อผลประโยชน์ของครอบครัวทั้งหมดทั้งสิ้น การมาถึงของวัฒนธรรมโรแมนต์ส่งผลให้มุมมองความรักของมนุษยชาติเปลี่ยนไป จากเดิมที่ความรักเป็นเรื่องของความผูกพันหรือว่าคู่ชีวิตที่ถูกกำหนดมาก่อน ความรักของมนุษย์ในยุคต่อมากลับถูกผูกด้วยเรื่องราวหวานซึ้ง การมีสิทธิ์เลือกชีวิตคู่ที่ต้องการ จนไปถึงการต่อสู้ฝ่าฟันความยากลำบากร่วมกันของคู่รักแทน แน่นอนว่าความรักที่เราคุ้นเคยก็คงหนีไม่พ้นความรักในรูปแบบนี้นั่นเอง การนำเสนอความรักในโลกของวิดีโอเกมในช่วงแรกเริ่มนั้นเป็นไปอย่างเรียบง่าย ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะปรากฏและถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบของพระเอก ที่ต้องผจญภัยต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ เพื่อไปช่วยเหลือคนรัก เป็น trope ที่เรียกกันว่า The Damsel in Distress หรือว่าเจ้าหญิงที่ต้องการความช่วยเหลือ หากพูดแบบนี้เกมที่หลายคนนึกถึงเป็นเกมแรกก็น่าจะเป็นเกมดังของ Nintendo อย่าง Mario ใช่ไหมล่ะครับ แต่เกมแรกที่นำเสนอเรื่องราวของอัศวินม้าขาว ผู้เดินทางไปช่วยเจ้าหญิงก็คือเกมที่มีชื่อว่า Sheriff เป็นเกมตู้อาร์เคดจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถูกพัฒนาโดยบริษัท Nintendo และก็คุณชิเกรุ มิยาโมโตะนักพัฒนาเกมชื่อดัง โดยเนื้อหาในเกมนั้นผู้เล่นจะต้องสวมบทเป็นนายอำเภอในดินแดนคาวบอย ควงปืนออกจัดการพวกโจรเพื่อช่วยเหลือคนรักของตัวเอง ตัวเกมนะครับไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เนื่องจากการบังคับของตัวละครเนี่ยมันยากจนเกินไป แต่ว่าไอเดียหลายอย่างของเกม Sheriff นะครับได้ถูกนำมาพัฒนาต่อยอด จนกลายมาเป็นเกมยอดฮิตระดับตำนานอย่าง Donkey Kong ที่หลายคนรู้จักกันดี โดยในเกม Donkey Kong นะครับพระเอกจะต้องฝ่าอุปสรรคกระโดดหลบถังไม้ เพื่อไปช่วยเหลือหญิงสาวคนรักนามพอลีน จากเจ้าลิงยักษ์ Donkey Kong นั่นเอง แรกเริ่มเดิมทีนะครับคุณชิคารุเนี่ยวางแผนให้ตัวเอกของเกมเป็นป๊อปอายการ์ตูนชื่อดังที่มีภารกิจต้องไปช่วยเหลือคนรักก็คือสาวโอลิฟ แต่สุดท้ายนะครับ Nintendo เปลี่ยนใจไม่ซื้อลิขสิทธิ์ของป๊อปอายมาทำให้ตัวเอกเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นนายจัมแมนที่เราเห็นกันอย่างคุ้นตาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากที่วิดีโอเกมนะครับได้ผ่านการพัฒนาก้าวพ้นยุคตั้งต้น การนำเสนอเรื่องราวความรักภายในเกมก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปด้วย เกมตระกูลทำไร่ปลูกผักชื่อดังอย่าง Harvest Moon ที่มีเนื้อหาให้ผู้เล่นได้สวมบทเป็นชาวไร่ใช้ชีวิตในเมืองอันสงบสุข ก็มาพร้อมกับระบบจีบตัวละครหญิงภายในเกมเพื่อสานสัมพันธ์ นำไปสู่การขอแต่งงานแล้วก็มีครอบครัว ก่อนที่ภาคหลังๆเนี่ยจะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นมีตัวละครหลักเป็นเพศหญิง แล้วก็ไปจีบตัวละครชายหนุ่มได้เช่นกัน รวมไปถึงการมาถึงของแนวเกมที่มีชื่อว่า Dating Simulations หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า Dating Sim เป้าหมายสูงสุดของเกมแนวนี้คือการสร้างความสัมพันธ์ หรือจีบตัวละครที่เราต้องการให้ติด ซึ่งมีประเทศญี่ปุ่นที่ถือว่าเป็นผู้ให้กำเนิดเกมตระกูลนี้ แม้แต่ในยุคปัจจุบันนะครับ เกม Dating Sim มากมายก็ยังถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องในดินแดนอาทิตย์อุทัย เกมอย่าง Tokimeki Memorial จากค่าย Konami ก็ถูกจัดให้เป็นเกมแนวจีบหญิงเกมแรกๆที่ได้รับความนิยมอย่างมาก จนไปสู่การสร้างภาคต่อมากมาย แนวทางการเล่นส่วนใหญ่ของเกมนี้นะครับ ก็คือการตอบคำถาม หรือว่าเลือกตัวเลือกเหตุการณ์ได้ถูกต้อง จนตัวละครเป้าหมายที่เราต้องการพอใจ และนำไปสู่ความสมหวังในความรักของตัวเอก เกม Dating Sim ในญี่ปุ่นนั้นถือว่ามีพัฒนาการไปไกลมากในยุคปัจจุบัน โดยการนำเสนอเนื้อหาอื่นนอกจากความรักแบบหญิงชายทั่วไป เช่น ความรักระหว่างเพศเดียวกัน ชายต่อชาย หญิงต่อหญิง หรือมีการเอาผสมมาเนื้อหาที่หนักหน่วงเข้าไปในเกม อย่างชีวิตรักของคนพิการ ผู้ป่วยหนัก หรือผู้มีบาดแผลในใจอันรุนแรง ไปจนถึงเนื้อหาหมิ่นเหม่ศีลธรรมอีกด้วย เกม Dating Sim เอกประเภทคือเกมที่เรียกกันว่า Eroge หรือว่า H Game ที่ย่อมาจาก Erotic Game หรือว่า Hentai Game เกมเหล่านี้จะมีฉากที่แสดงออกเรื่องเพศอย่างชัดเจน ซึ่งเนื้อหาในเกม Eroge ก็มีทั้งที่ลึกซึ้งเข้มข้นตรึงใจ เป็นจนถึงเป็นเกมลามกธรรมดา ซึ่งเส้นคั่นเพียงอย่างเดียวที่แบ่งเกมเหล่านี้ออกจากวิดีโอเกมแบบอื่นๆ คือการที่เกมแนวนี้มีฉากการร่วมเพศภายในเกมอย่างชัดเจน หนึ่งในเกม Dating Sim เกมแรก คือเกมที่มีชื่อว่า Girls Garden ถูกวางจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เฉพาะภายในประเทศญี่ปุ่น ลงให้กับเครื่องคอนโซล เอส จี หนึ่งพัน ในเกมเราจะรับบทเป็นเด็กสาวที่มีชื่อว่าปาปริ ที่ต้องพยายามให้แฟนหนุ่มที่ชื่อมินโตะไม่เปลี่ยนใจหนีไปคบกับหญิงสาวอีกคนที่มีชื่อว่าคอโค ในส่วนของระบบภายในเกมก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการแข่งขันเก็บดอกไม้ภายในฉาก และนำกลับมามอบให้กับแฟนหนุ่มที่บ้าน แม้จะขาดองค์ประกอบส่วนใหญ่แบบที่เกม Dating Sim ในปัจจุบันมี แต่ก็ถือเป็นเกมที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าโดยปกติในยุคแรกเนี่ยเกม Dating Sim มักจะนำเสนอเนื้อหาที่ฝ่ายชายเป็นฝ่ายจีบหญิงสาว แต่ในเกมนี้กลับมีการนำเสนอที่สลับขั้วกัน นอกจากเกมแนว Dating Sim แล้วนะครับ พัฒนาการของวงการวิดีโอเกมก็ได้ส่งผลให้เกมแนวอื่นๆ มีการผสมผสานเนื้อหาความโรแมนต์หรือว่าความรักเข้าไป เกม อาร์ พี จี ชื่อดังอย่าง Final Fantasy นับเป็นอีกเกมที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในการนำเสนอเรื่องราวความรักของคู่ตัวเอกชายหญิง โดยเนื้อหาที่ตรึงใจ ผสานการผจญภัยอันยากลำบาก รวมไปถึงฉากสุดงดงาม จึงเป็นเรื่องไม่น่าแปลกใจที่นักเล่นเกมบางท่านถึงกับเสียน้ำตาให้กับเรื่องราวความรักของตัวละครภายในเกม Final Fantasy การนำเสนอมุมมองความรักของเกมสะท้อนความเป็นจริงของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ในปัจจุบันเรามีเกมกระแสหลักทุนสร้างมหาศาลหลายเกมที่เปิดกว้างให้ตัวเอกสามารถเลือกมีความรักในแบบที่ตัวเองต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นชายรักหญิง ชายรักชาย หญิงรักหญิง หรือว่าไม่มีเพศมากำหนด และในเมื่อโลกของวิดีโอเกมนั้นเป็นดินแดนแห่งจินตนาการอันกว้างใหญ่ ช่วยให้เรามีโอกาสได้เห็นความรักข้ามเผ่าพันธุ์ เกมชื่อดังของค่าย BioWare อย่าง Mass Effect ก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้เล่นมีความรักกับสาวเอเลี่ยนต่างเผ่า หรือในเกมฮิตระดับโลกอย่าง Fallout ภาคล่าสุด ก็มีคำถามสำคัญว่าคนกับหุ่นยนต์ที่มีความคิดเป็นของตัวเองสามารถรักกันได้หรือไม่ การมาถึงของอินเทอร์เน็ตก่อให้เกิดเกมออนไลน์ที่ผู้เล่นจากทั่วโลกสามารถเชื่อมต่อเข้าหากันได้ ก่อให้เกิดความเป็นไปได้ที่หลายคนจะได้เจอกันในโลกเสมือนจริงเหล่านี้ จะตกหลุมรักกันในชีวิตจริง ซึ่งข่าวการแต่งงานของคู่รักที่พบกันในโลกเกมออนไลน์ก็กลายเป็นเรื่องที่เราพบเห็นและได้ยินกันเป็นประจำในยุคนี้ เกมที่มีเนื้อหาทางเพศเกมแรกที่ถูกบันทึกเอาไว้ก็คือเกม Soft Porn Adventure เกมผจญภัยที่มีแต่ตัวหนังสือให้อ่านของบริษัท Online System ถูกพัฒนาให้กับเครื่อง Apple ทู ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวเกมทำยอดขายไปได้ถึง สองหมื่นห้าพัน ชุด และยังถูกก๊อปปี้ไปเล่นแบบเถื่อนอีกจำนวนมาก ตัวเลขยอดขายดังกล่าวนะครับถือได้ว่าเยอะมากในยุคนั้น คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเครื่อง Apple ทู ทั้งหมดที่มีเลยทีเดียว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เป็นปีที่เกมจากค่ายโคอิของญี่ปุ่น ชื่อว่า Night Life ถูกวางจำหน่าย เป็นเกมแรกของโลกที่มีการนำเสนอภาพกราฟิกในเรื่องเพศ ตัวเกมถูกออกแบบมาเพื่อเป็นตัวช่วยในการใช้ชีวิตคู่ โดยเกมนั้นมีตารางท่วงท่าลีลาร่วมรัก และตารางการนับรอบประจำเดือนของฝ่ายหญิงอยู่ด้วย เช่นเดียวกับเนื้อหาในเรื่องของความรัก เนื้อหาด้านเพศในโลกของวิดีโอเกมก็ถูกพัฒนาไปตามยุคสมัยและเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา นอกจากเกมนอกกระแสที่เน้นเรื่องเพศเป็นแกนหลัก หรือว่าเกมเอโรเกะที่เราพูดถึงไปแล้วในข้างต้นนั้น เกมกระแสหลักในปัจจุบันมากมายก็มีเนื้อหาทางเพศและก็ถูกนำเสนออยู่ภายในเกมเช่นกัน เช่นเกมอย่าง Mass Effect หรือว่า Dragon Age ของค่าย BioWare ที่มีฉากการร่วมเพศอยู่ในระดับพอประมาณเหมือนกับหนังฮอลลีวูด หรือว่าเกมสวมบทบาทตระกูลดังอย่าง The Witcher ที่เน้นเนื้อหาแบบผู้ใหญ่ก็มีฉากการร่วมรักที่ร้อนแรงเกินเกมกระแสหลักเกมอื่นๆอีกด้วย หรือในยุคปัจจุบันนะครับ เราก็จะได้เห็นเกมที่มีเนื้อหาทางเพศมากมายอยู่เต็มไปหมด อย่างบนร้านค้าอย่าง Steam ซึ่งก็เป็นผลงานการพัฒนาของทีมงานหลากหลายค่ายจากทั่วทุกมุมโลก ในฝั่งของเส้นแบ่งระหว่างกิจกรรมที่เป็นเกม กับความสัมพันธ์ของมนุษย์จริงๆในยุคอนาคตอันใกล้นี้ การมาถึงของเทคโนโลยีใหม่ๆอย่าง Virtual Reality หรือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่รวดเร็วยิ่งขึ้น รวมทั้งการพัฒนาของอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ก็ยิ่งทำให้เส้นแบ่งของความรัก และก็เซ็กส์บนโลกแห่งความจริงและโลกเสมือนดูจะบางลงมากขึ้นเรื่อยๆ ความรักและก็เรื่องเพศในโลกของวิดีโอเกมมีวิวัฒนาการที่ก้าวล้ำและน่าสนใจ นอกจากสื่อวิดีโอเกมจะตั้งคำถามสำคัญในเรื่องของความรัก แล้วก็ผลักดันค่านิยมและวัฒนธรรมใหม่ๆให้เกิดขึ้นแล้ว เทคโนโลยีใหม่ๆในวงการที่ถูกพัฒนาขึ้นมา ก็จะส่งผลกระทบต่อความรัก และความสัมพันธ์ของมนุษย์ในโลกแห่งความจริงอย่างชัดเจน เช่น การพบเจอคนรักในวิดีโอเกมออนไลน์ การได้เปิดโลกทัศน์ ได้เห็นรสนิยมทางเพศในมุมมองใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีโลกเสมือน ที่อาจจะเข้ามาเติมเต็มความสัมพันธ์ของคู่รักที่อยู่ห่างไกลกัน ไปจนถึงปัญหาด้านร่างกายของมนุษย์ หรือจะบอกได้ว่าโลกปัจจุบันนั้นวิดีโอเกมได้พัฒนาผ่านจากเป็นเพียงแค่สื่อในการนำเสนอมุมมองของความรัก เข้ามาผนวกรวมเป็นเนื้อเดียวกับเรื่องราวของความรักของมนุษย์ได้อย่างเรียบเนียนไปเสียแล้ว และในโลกวิดีโอเกมยุคใหม่ก็เชื่อได้ว่าเราจะได้ยิ่งเห็นความรักบนวิดีโอเกมที่มีทั้งความตื่นเต้น ความหลากหลาย และก็มีแนวทางใหม่ๆมากขึ้นอย่างแน่นอน